สวัสดีค่ะคุณหมอสวัสดี
สวัสดีสวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีค่
ค่ะ
ครับ
ะ
อ้า
อ้าวอ้ออ้อสวัสดีคุณลูกมาส่งคุณแม่อ้าวสวัส้ดีค่ะ
ย อ้าย โอ เซอร์ไพรส์เนี่ย
เซอร์ไพรส์ค่ะมาเอ่ออัปเดตตาค่ะคุณหมอ
นี่คุณแม่ใช่ไหม
นี่คุณแม่ค่ะ
รักแม่ไหม
รักมากค่ะ
เหรองั้นเดี๋ยว
นี่เพราะคุณหมอให้ให้หน้าที่สวยเป๊ะให้คุณแม่มั่นใจค่ะ
อ่าคุณแม่อายุสี่สิบแปดเท่านั้นเองเนาะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวมีคุณ
<laughs> ทำหน้าไปตั้ง ปีกว่าแล้วเนาะ
ปีกว่าใช่ค่ะคุณหมอ
ปีกว่าแล้วเนี่ยผมก็หารอย มัน ไม่มี
ไม่เจอเลยใช่ไหมคะ
นะ คือรอยนะ มีแต่มันมองไม่ค่อยเห็นนะครับเนี่ยแล้วจอนยังอยู่ติ่งหูอุ้ยแหมใส่เพชรพอดีเอ้ยเออเนี่ยติ่งหูอยู่ครบนะเนี่ยติ่งหูสวยแผลไม่ได้ไปข้างหลัง
ค่ะ โอ้ยคุณหมออย่านะอย่านะคะ ค่ะ
มันก็ขึ้นไปหมดอะเขาเรียกว่าทำแบบ less is more นะครับก็เป็น facelock ก็คุณแม่ทำไปแล้วรู้สึกเป็นไงบ้าง
โอ้คุณหมอชีวิตใหม่ค่ะ บอกได้เลยว่าทุกๆวันนะคะคุณหมอคุณแม่จะต้องนึกว่าขอบคุณ
อืม
<tsk> ขอบคุณใบหน้านี้ของฉันจริงๆเลย
ขอบคุณเทพเจ้าที่ส่งมา
ใช่ขอ
มาเจอกัน
ขอบคุณเทพเจ้าส่งแม่ให้มาเจอคุณหมอชลธิศ
อืม สายมู
ใช่ค่ะคุณหมอชลธิศให้สิ่งดีๆกับแม่ในชีวิตนะคะ
ครับ
คนที่อายุอย่างแม่นะคะแล้วก็ได้ได้ทำอะไรที่ไม่คาดคิดอย่างเงี้ยค่ะโอ้โหมันเป็นอะไรที่มีความสุขมากๆเลย
อืม ครับ
ที่นี่แม่ต้องบอกเลยว่าแม่ประทับใจในใน Less is more เนี่ยนะคะในการเย็บ
ครับ
ของคุณหมอเนี่ย
ระบบล็อกครับ
ระบบล็อกนะคะเหนือชั้นบอกได้เลยว่าเหนือชั้นมีที่เดียวเท่านั้น
อ่า คุณ คุณแม่เทียบกับเพื่อนๆที่ไป เอ่อทำลิฟต์กับที่อื่นนะคือต้องแยกก่อนนะเดี๋ยวลิฟต์กับล็อกเนี่ยมันมันจะคล้ายๆกันนะแต่มันไม่เหมือนนะข้างในไม่เหมือนกันแม่ ต่างกันไหมรอยแผล
ของแม่เนี่ยมันแบบว่ามัน perfect อะคุณหมอ perfect
หารอยไม่เจอ
perfect จริงๆไม่ต้องอายเลยไม่ว่าจะเอาผมดึงขึ้นนะคะหรือว่าปล่อยลงมาทำทรงไหนก็ดูดีหมดเพราะว่ามันมันเรียบเนียนปุ๊บเลยค่ะคุณหมอ
อืมรวบก็ได้ ครับคือการล็อกเนี่ยมันจะทำให้แผลเนียน นะครับแล้วก็ในระยะยิ่งนานเนี่ยมันจะทนมากเลยนะครับ
อืม
เพราะว่าอยู่ใต้ผิวหนังทั้งหมด เราล็อกไปที่ SMAS เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพูดวิชาการให้ฟังอีกทีเนาะ ล็อกเนี่ย มันจะมีความทนมันก็จะเหมือนกับถ้าสมมติแม่ซื้อของ original กับของก๊อปปี้มันเป็นยังไงมันต่างกันยังไง
ของ original เนี่ยก็คงทน
อืมทน
และยั่งยืนยิ่งเก่ายิ่งเจ๋ง
ยิ่ง ยิ่งเก่ายิ่ง antique
ใช่ยิ่งเก่ายิ่งดีใช่ค่ะคงทนมาก
ยิ่งดีมันทนเนาะ แล้วก็ งานมันจะ เรียบร้อยนะ
อืม
เอ่อ พูดง่ายๆก็ระบบนี้มันเป็นระบบเอ่อเย็บล็อก นะไม่ใช่เย็บธรรมดานะแล้วก็ซ่อนรอย
เย็บอยู่ซ่อนอยู่ใต้ผิวหนังโอ
อยู่ใต้ผิวหนังมันเป็นมันเป็น้ เขาเรียกว่าความลับอยู่ใต้ผิวหนังแล้วก็
ความลับอยู่ใต้ผิวหนัง
เวลาเย็บต้องเย็บกับ SMAS เป็นหลายสิบจุดเลยนะที่บางทีที่อื่นเขาก๊อปปี้เราไป เอ่อ เยอะแยะเลยเดี๋ยวนี้การคำว่า facelock จริงๆ original มันอยู่ของเรา
เรียกว่าเนี่ยต้นแบบนะคะก็คือที่ธีรพรนี่
original นะ ครับ
เลยโดยอาจารย์ชลธิศเนี่ยแหละค่ะ